ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับ ตั้งอยู่กลางน้ำนะครับ มองออกไปมุมนึงนะครับ ก็เป็นบริเวณวัดนะครับ ประกอบไปด้วยรูปปั้นต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างเยอะแยะนะครับ กลับเข้ามาสู่ในวิหารก่อนนะครับ ในวิหารนะครับจะมีพระอยู่ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ อาจจะเป็นพระที่เป็นปางต่างๆแตกต่างกันออกไปนะครับ มีทั้งสี่ด้าน สิ่งที่ผมกำลังทำนะครับ ก็คือการเดินวนดูนะครับ ว่าแต่ละด้านมีพระปางอะไรบ้างนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ปิดท้ายกันด้วยการลูบฆ้องนะครับ ก็เป็นการอธิษฐานนะครับ แล้วก็ลูบฆ้องให้เกิดเสียงนะครับ จริงๆก็มีไม้วางอยู่ด้านข้างนะครับ แต่เราถนัดแบบนี้มากกว่านะครับ ก็เลยลองลูบดู เพื่อให้มันเกิดเสียงดังก้องกังวานนะครับ ถ้าเกิดเสียงดังก้องกังวาน ก็แปลว่าสิ่งที่เราขอจะสมปรารถนา